สวัสดีค่ะ สบายดี เอฟ ซี ทั้งช่องน้องคำแพง Channel นะคะ เดี๋ยวแม่น้องคำแพงจะพา เอฟ ซี ทั้งช่องมาสรุปแนวทางรัฐบาลไทยของทุกเซียนทุกอาจารย์โค้งสุดท้ายว่าแต่ละสำนักอาจารย์ แต่ละสำนักแต่ละอาจารย์เนาะเพิ่นเน้นตัวใดให้แน่นะคะ วงกลมเม็ดใดตัวใดที่ว่าเพิ่นชอบเพิ่นมักเนาะหรือว่าตัวที่เพิ่นมักถูกใจ เอฟ ซี ทางช่องบ่ต้องเบิ่งทุกเซียนทุกอาจารย์ แคปหน้าจอเอาไปเทียบเทียนเพื่อเป็นแนวทางกันในมื้ออื่นนะคะ เพราะว่ามื้อนี้วันที่ สามสิบ แล้วเนาะมื้ออื่นก็ผลก็จะได้ลุ้นผลรัฐบาลไทยกันแล้วนะคะ แม่น้องคำแพงก็ฝาก เอฟ ซี ทางช่องกดไลค์กดแชร์ให้ทุกทุกคลิปที่แม่แม่น้องคำแพงจะได้เอาตัวเลขแนวทางมานำเสนอให้ด้วยเด้อค่ะบ่ว่าจะเป็นแนวทางรัฐบาลไทยฮานอย หรือว่าลาวพัฒนานั่นเองเนาะขอกำลังใจจาก เอฟ ซี ด้วยการกดไลค์กดแชร์ให้แม่น้องคำแพงก็ดีใจขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงแล้วนะคะอ่ะเดี๋ยวเฮามาเบิ่งของพ่อหมอดูเลขเด็ดนะคะ ท่านให้มาเมื่อเช้านี้เนาะวิ่งบนเด่นที่สี่เม็ดเดียวเนาะวิ่งบนสี่เม็ดเดียว ชุดสองตัวบนให้มาสี่หกชุดสามตัวบนสามสี่หกอย่าลืมตัดเล่นด้วยเพราะว่างวดที่แล้วพ่อหมอดูเลขเด็ดให้มางวดที่แล้วห้าหกสี่นะคะ ถ้าผู้ใดตัดเล่นก็จะได้ห้าสี่สี่ห้านั่นเองนะคะเนาะอ่ะอย่าลืมตัดเล่นด้วยนะคะ ชุดสามตัวบน ส่วนส่วนล่างงวดนี้เด่นหนึ่งเม็ดเดียวเนาะจับคู่ให้หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งเก้าเน้นที่หนึ่งสี่กับหนึ่งห้านะคะนี่ค่ะส่วนของปู่วัดป่า วิ่งลูดบนล่างบ่มีวิ่งลูดนะคะ ขอโทษหลายๆ ปู่วัดป่าให้มาสามตัวบนเก้าเจ็ดสองแล้วก็หกแปดเออแปดหกสามนะคะ อย่าลืมตัดเล่นด้วยเด้อค่ะเนาะชุดสามตัวนี้ได้บนล่างนะคะ แล้วก็เลขธูปของปู่วัดป่าได้มาหกหนึ่งศูนย์นะคะ พ่อเกลี้ยงค่ะ ชุดบนพ่อให้วิ่งรูดห้ากับเจ็ดยังเหมือนเดิมนะคะ ยังบ่เปลี่ยนแปลงเนาะชุดวินมีสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดแล้วก็ส่วนชุดเน้นสองตัวบนก็จะเป็นสี่ หก สี่ เจ็ด ห้า หก ห้า เจ็ดชุดกันสาม เจ็ดกับสาม แปดส่วนชุดสามตัวบนก็มีสาม ห้า หก สาม ห้า เจ็ด แปด ห้า หก แปด ห้า เจ็ดนะคะ อันนี้เป็นชุดบนของพ่อเกลียงเนาะยังเหมือนเดิมยังบ่เปลี่ยนแปลงยังบ่เน้นมาให้เนาะชุดเดิมค่ะ ส่วนของพ่อเกลียงชุดล่างนะคะ วิ่งล่างให้สรุปโค้งสุดท้ายเนาะอันนี้เป็นโค้งสุดท้ายค่ะ เดี๋ยวให้เบิ่งทั้งทั้งชุดเต็มและโค้งสุดท้ายไปพร้อมกันทีเดียวเลยเนาะจังบ่ค่อยเสียเวลานะคะเนาะ อ่ะนี่ค่ะ อันนี้จะเป็นสรุปโค้งสุดท้ายล่างเนาะ อันนี้ชุดเต็มล่าง ชุดเต็มล่างมีแปดกับเก้านะคะ วิ่งรูด ส่วนหลักสิบล่างมีศูนย์ หนึ่ง สาม สี่ หลักหน่วยล่างมีเจ็ด แปด เก้า ชุดสองตัวล่างมีศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เก้า เนาะ แล้วก็สาม แปด สาม เก้า สี่ แปด สี่ เก้า เน้นที่หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า แล้วก็สาม แปด ส่วนชุดเน้นหรือว่าโค้งสุดท้ายนั่นก็คือวิ่งเด่นแปดเม็ดเดียว หลักสิบล่างมีศูนย์ หนึ่ง สาม สี่ หลักหน่วยล่างหก เจ็ด แปด เก้า ชุดเน้นสองตัวล่างก็คือศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า ชุดกันสอง ห้า กับสอง หก นะคะเนาะ อันนี้เป็นชุดล่างของพ่อเกลียง ส่วนของอาจารย์เสรี รัฐบาลไทยชุดแรกและโค้งสุด อ๋อเอานี้เอาไว้ก่อนเนาะ เอาไว้ใส่โค้งสุดท้ายของอาจารย์เสรีเนาะค่ะ มาเอาของอาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์ก่อน อาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์ยังชุดเดิมเหมือนเดิมนะคะ บนให้วิ่งห้าเม็ดเดียว ชุดสามตัวบน สอง สาม ห้า สาม ห้า สอง ชุดสองตัวบนมีสาม ห้า ห้า สอง ส่วนล่างค่ะ ข้างล่างให้วิ่งศูนย์เม็ดเดียว ก็คือสองตัวล่างก็คือศูนย์ สาม กับศูนย์ หนึ่งนะคะ อันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์นั่นเองเนาะนี่ค่ะส่วนเลขวิ่งท่าน้ำนนท์ของอาจารย์ตีแปดริ้วได้มางวดนี้ก็คือเจ็ดเม็ดเดียวบนล่างนะคะ วิ่งเจ็ดเม็ดเดียวบนล่างค่ะ ส่วนชุดบนของอาจารย์ตีแปดริ้วงวดวันที่หนึ่งนี้ให้มาเด่นที่สามวิ่งบนเด่นสามรองหนึ่งนะคะ ก็หลักร้อยบนมีเก้ากับศูนย์เน้นที่เก้าส่วนหลักสิบบนเน้นที่หนึ่งเอ่อมีหนึ่งกับสามเน้นที่สามหลักหน่วยบนมีแปด สี่ สามเน้นที่แปดส่วนชุดสามตัวบนให้เก้า สาม แปดตัดเล่นด้วยเด้อค่ะงวดที่แล้วก็เข้านะคะผู้ใดตัดเล่นเพิ่นมาเพิ่นให้มาห้า เก้า สี่เนาะเลขออกสี่ ห้าบนเนาะค่ะถ้าตัดเล่นก็จะได้สองตัวบนฟันธงเม็ดเดียวสาม แปดรองแปด สามส่วนเลขทูปงวดนี้ได้เจ็ด สอง สี่นะคะนี่ค่ะอันนี้เป็นชุดบน มาต่อชุดล่างของอาจารย์ตีให้วิ่งเด่นสองรองหนึ่งชุดสองตัวล่างมีสอง หก สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หนึ่ง หกกันสอง สี่อาจารย์ฟันธงที่สอง หก หก สองเม็ดเดียวเด้อค่ะเนาะโค้งสุดท้ายอาจารย์ฟันธงที่สอง หกกับหก สองค่ะนี่ค่ะเน้นสองคู่นี้นะคะ อันนี้เป็นชุดล่างของอาจารย์ตีแปดริ้วนะคะ มาเบิ่งของอาจารย์เล็กสุขสวัสดิ์ก็ยังเหมือนเดิมยังบ่เปลี่ยนแปลงเนาะให้มาเด่นหนึ่ง ชุดล่างนะคะวิ่งล่างเด่นหนึ่งรองสี่หลักสิบล่างมีศูนย์ หนึ่ง สาม สี่หลักหน่วยล่างมีหนึ่ง สี่ หก เจ็ดเน้นชุดสองตัวล่างให้ก็คือหนึ่ง หกกับสี่ หกนะคะนี่ค่ะ หนึ่ง หกกับสี่ หกเนาะ ส่วนชุดบนของอาจารย์เล็กสุขสวัสดิ์พี่ชายตามตีแปดริ้วนั่นแหละค่ะบนให้เด่นเจ็ดเม็ดเดียวค่ะหลักร้อยบนมีเก้า ศูนย์ หนึ่งเน้นที่เก้าหลักสิบก็คือเจ็ดนั่นเองเนาะหลักหน่วยบนก็คือหนึ่ง สอง สาม สี่ อาจารย์เล็กจับคู่ให้เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ด สาม เจ็ด สี่แล้วก็เน้นที่เจ็ด สองกับเจ็ด สามส่วนชุดสามตัวบนเก้า เจ็ด สอง เก้า เจ็ด สามนั่นเองค่ะ ของเขาฝากมาโค้งสุดท้ายเนาะเพิ่นให้มาบ่เปลี่ยนแปลงค่ะ ให้วิ่งลูดบนล่างเด่นห้ากับหกชุดสามตัวบนหกห้าสอง ห้าหกสามชุดสองตัวบนล่างห้าสองหกสอง ห้าสามหกสามเน้นที่ห้าสามนะคะโค้งสุดท้ายนี่ค่ะ เน้นให้ที่ห้าสามเม็ดเดียวนะคะโค้งสุดท้าย มาต่อที่ของหลวงตาหลวงตาให้วิ่งลูดบนล่างมาหนึ่งกับสองส่วนชุดสามตัวบนสอง หนึ่ง สามกับหนึ่ง สอง สี่หลวงตาจับคู่ให้สองตัวบนล่างก็คือหนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ สอง สาม สอง สี่ส่วนสอง สามกับสอง สี่ให้เน้นล่างนะคะ ของหลวงตาเนาะสอง สามกับสอง สี่ให้เน้นล่างค่ะ ของสุดท้ายของตาปากน้ำโพวิ่งลูดบนล่างศูนย์กับสามชุดสามตัวบนสาม ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สองชุดสองตัวบนล่างศูนย์ เก้า สาม เก้า ศูนย์ สอง สาม สอง อ่าสาม เก้าให้เน้นบนนี่ค่ะเน้นบนเนาะ แล้วก็สาม สองให้เน้นล่างอย่าลืมตัดเล่นศูนย์ สาม สาม ศูนย์เด้อเนาะเดี๋ยวจะเสียใจ อันนี้เป็นของตาปากน้ำโพโค้งสุดท้ายเน้นสาม เก้าบนเน้นสาม สองล่างนะคะ อ่ะเอามาเบิ่งค่ะบาทนี่ ถึงโค้งสุดท้ายของอาจารย์เสรีแล้วนะคะอ่ะนี่งวดที่แล้วโค้งสุดท้ายฟันธงที่หนึ่ง สาม สาม หนึ่งเม็ดเดียวเลขออกสาม เจ็ดเนาะนี่วิ่งสามเม็ดเดียวแต่ว่ารอบแรกให้มาวิ่งเจ็ดเม็ดเดียวจับใส่กันเลยกับบ่จับเนาะอาจารย์ก็ได้นี่ รอบแรกให้มาเจ็ด ก็มาล่างรอบสองให้มาสามก็มาล่างก็แปลมาด้วยกันสาม เจ็ดล่างเนาะ อันนี้พัดฟันธงที่ห้า เจ็ด นี่ค่ะ ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เจ็ดแทนที่สิจับสาม เจ็ดใส่ตัวเด่นเนาะเอออาจารย์ก็บ่จับใส่ให้บ่จับใส่สาม หนึ่ง หนึ่ง สามค่ะ ผิดพลาดไปเลยเนาะอ่ะบ่เป็นหยังค่ะ งวดนี้โค้งสุดท้ายอาจารย์เสรีให้มานี่ค่ะ จับคู่ให้มาหกห้าหกแปดหกเก้าแปดสองหกเจ็ดหกสองเน้นให้ที่ฟันธงสุดอ่าฟันธงสองตัวหกเจ็ดกับหกสองนะคะ ส่วนงวดแรกรอบแรกที่เพิ่นให้มาค่ะ วิ่งลูดหนึ่งเม็ดเดียวบนล่าง แต่ว่าจับคู่สามตัวบนให้หกเจ็ดหกเนาะแล้วก็ชุดสองตัวมีหนึ่งเจ็ดกับเจ็ดหกนี่ค่ะโค้งสุดท้ายให้มาจับคู่มาให้เพิ่มเติมก็คือหกห้าหกแปดหกเก้าแปดสองหกเจ็ดแล้วก็หกสองเน้นที่หกเจ็ดกับหกสองนะคะ ของอาจารย์เสรีค่ะอ่ะมาต่อโค้งสุดท้ายของอาจารย์ไสว เดี๋ยวของอาจารย์ไสวก็ เลขติดสามตัวอาจารย์ไสวงวดวันที่หนึ่งนี้ให้มาสองสามสี่นะคะ ผู้ใดมีตัววิ่งตัวรูดดีๆเด็ดๆเอามาจับใส่สามตัวนี้เด้อระวังมาด้วยกันนะคะนี่เพิ่นจับคู่ให้ชุดแรก
แต่คนแม่แม่ทำงานอยู่
เอาข้าวไหมอ่ะ
อะไรแม่กินแม่ทำงานอยู่ค่ะเอาวางไว้ตรงนั้นแหละขอบคุณค่ะคุณนะซื้อขนมมาให้แม่ ซื้อขนมซื้อน้ำมาให้แม่บ้างค่ะ
ไม่ก็
ลูกข่อย
ให้ตาเล็กไม่ก็
ค่ะอ่าเพิ่นก็จับคู่เต็มที่เพิ่นชอบตามที่เพิ่นชอบนะคะ ติดเก้ากับศูนย์เนาะก็จับคู่เก้า เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ แล้วก็ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ตามเลขติดเนาะแล้วเพิ่นก็จับชุดสามตัวจับใส่กันไว้ให้ เอฟ ซี ทั้งช่องได้เล่นกันสอง สาม สอง สี่ แล้วก็สาม สี่ นั่นเองนะคะอ่ะมาเบิ่งโค้งสุดท้ายอาจารย์ไสวเพิ่นชอบตัวใดจ๊ะเอนี่ค่ะ เพิ่นมักตัวนี้นะคะ เอฟ ซี เพิ่นจับให้ที่ศูนย์ สี่ เจ็ด เจ็ด สี่ ศูนย์นะคะสามตัวบนเนาะแล้วก็สองตัวโค้งสุดท้ายก็จะมีศูนย์ สี่ ศูนย์ เจ็ดแล้วก็สี่ เจ็ดนะคะเนาะนี่ก็ตรงกันตัวนี้นะคะ เลขสูตรกับเลขชอบของเพิ่นเนาะตรงกันที่ศูนย์ สี่ สี่ ศูนย์นะคะผู้ใดมีทุนหลายก็นี่เอาไว้ได้เด้อสักไว้ในเก่าชุดนี้เนาะก็ดีเด้บางเทื่อเข้าฮอดบนล่างพุ่นเด้อค่ะ เอฟ ซี แต่ว่าชุดสามตัวนี้ก็กันไว้แน่นะคะเลขชอบอาจารย์ก็ละมักคันท่านยามเฮาเผลอยามใดแล้วก็ลอยมายามนั้นนะคะ เอฟ ซี คันยามเฮาตามแน่แล้วก็หลุดจังซี่นะคันยามเฮาอันบ่ตามนี่มาดีดีทั้งบนทั้งล่างนะคะ นี่นี่นี่เนาะ บัดยามเราอั่นเผลอแหน่ซั้นมาตลอดเลย งึดหลายบ่แม่นเผลอดอกยามเราบ่สนใจยามเรางวดที่เราบ่มักตัวเลขแหม พัดมาทั้งบนทั้งล่าง บัดงวดที่เรามัก พัดบ่มาจั่งซี้นะ มันก็เลยเฮ็ดให้เราสุยหน้าสุยหลังไปเนาะค่ะอะอันนี้ก็ได้สรุปโค้งสุดท้ายของทุกเซียนทุกสำนักทุกอาจารย์ให้ เอฟ ซี ทางช่องแล้ว ผู้ใดที่มักตัวใดชอบตัวใดก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปมาแลกเปลี่ยนแนวทางกันใต้คอมเมนต์ได้เลยเนาะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แม่น้องคำแพงด้วยเด้อค่ะ คลิปนี้แม่น้องคำแพงก็จะขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ มื้ออื่นบ่ฮู้ว่าจะมีของไผมาตืมนะคะถ้าเบิ่งนำกันค่ะ